ผู้ประกอบการเรือทัวร์หมู่เกาะซิมิลันเกาะตาชัยหยุดให้บริการ1วันหลังมีคลื่นลมแรงขณะที่หลายพื้นที่ในจังหวัดสงขลายังคงมีน้ำท่วมขัง ชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่และหมู่1บ้านทุ่งมะขามอำเภอคลองหอยโข่งได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำในคลองอู่ตะเภาล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนเชื่อมระหว่าง2ชุมชนรวมถึงภายในชุมชนชาวบ้านยังต้องเดินลุยน้ำและใช้เรือในการสัญจรออกมาหาซื้ออาหารขณะที่ระดับน้ำมีแนวโน้มลดลงช้าเนื่องจากเป็นที่ลุ่มนอกจากนี้พบว่ามีน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอจะนะและอำเภอเทพาโดยที่อำเภอเทพาเกิดเหตุรถยนต์คาริเบียนถูกกระแสน้ำพลัดตกบริเวณคอสะพานบ่อเตยมีผู้สูญหาย2คนเจ้าหน้าที่เร่งค้นหาแต่ยังไม่พบ นายวีรพงษ์แก้วสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยนางสุไฟแก้วสุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีและสมาชิกเหล่ากาชาดร่วมกับกลุ่มแม่บ้านหมู่3ตำบลปะกาฮารังจะทำอาหารและน้ำดื่มกว่า 1,000 ชุดแจกให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลปะกาฮารังที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ส่วนที่จังหวัดพังงาอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันออกประกาศเตือนผู้ประกอบการเรือทัวร์ท่องเที่ยวในหมู่เกาะซิมิลันเกาะตาชัยให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลังพบว่ามีคลื่นลมแรงในส่วนของบริเวณชายหาดหมู่เกาะซิมิลันและเกาะตาชัยนั้นเรือยังสามารถเข้าจอดให้นักท่องเที่ยวลงดำน้ำได้ตามปกติด้านนางสาวเฉลิมศรีแพรใหญ่ผู้จัดการบริษัทเช็คอินอันดามันทัวร์บอกว่าหลังได้รับแจ้งเตือนจากเจ้าหน้าที่ว่ามีคลื่นลมแรงทางบริษัทได้ประกาศหยุดให้บริการเรือทัวร์ชั่วคราวเป็นเวลา1วันเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว